ต่อไปไปดูงาน P&G Beauty Surprise กันดีกว่าค่ะตกหลุมรักความงาม
อ
ไปกันที่
ื
Tesco Lotus บางกะปิแถวบ้านที่ฉันเอง
ม ค่ะ
เปิดมุมมองใหม่ให้กับกลุ่มลูกค้าที่ให้รู้ถึงผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อสุขภาพและก็ความงาม เพราะว่าที่นี่มีให้เลือกเยอะแยะนะคุณพี่เปิดตัวครั้งนี้มี
จ้ะ
2 ดาราอย่างที่เห็น
ค่ะ
นุ่นวรนุชพิรมภักดี
อ
และเต้ยจุรินทร์พรจุนเกียรติ
ื ม อื
ก็ซูมกันเข้าไปนะฮะ
ม
ชัดมากเห็นกันหมดเลยตั้งแต่ปลายเท้ายันหัวเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะคะ Beauty Surprise P&G
จะได้รู้ว่าบิวตี้ตั้งแต่หัวจรดเท้า
งามจริงๆนะคะงามจริงๆมีน้องเมย์
น้องเมย์
น้องเมย์เดอะสตาร์แล้วก็มีดิวกับฟลุคด้วยใช่ไหมงานนี้
เป็นเพราะว่ามีมินิคอนเสิร์ตจากสิงโตเมย์และเก่งเดอะสตาร์นั่นเอง
อ่า มีฟลุคด้วยมีดิวด้วย
มีฟลุกด้วยมีฟลุกด้วยมีดิวด้วยนะก็มาทำมินิคอนเสิร์ตกันไป
นะจ๊ะ
เอามีแจกของมีอะไรแฟนคลับด้วยอ่ะจ๊ะ
สำหรับคนที่คิดถึงน้องฟลุคนะคะเราก็จับน้องฟลุคมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะน่ารักไหม
น่ารักมากพี่แหม่มอยากได้ข่าวพี่ฟุกจังเลยอะค่ะ
อยากได้จัดไปนะคะ
นี่นะคะข่าวพี่ฟุกมาแล้วค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะสำหรับคนที่คิดถึงพี่ดิว
ขอข่าวพี่ดิวด้วย
จัดไปจ้ะนะจ๊ะ พี่ดิวก็ช่วงนี้ร้องเพลงมอบความสุขความบันเทิงให้กับแฟนคลับ ระดับสูงวัยอยู่นะจ๊ะ
มาว่า
<laughs> ล้อเล่นนะ หมอเก่งก็ด้วย
เฮ้ยหมอเก่งหายไปนานนะ
หายไปใช่ไหมเขาก็เรียนหนังสือไงเขาก็อยู่
เรียนจนผมยงผมยาวเลยอะ
ชั้นปีสูงแล้วก็ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะขึ้นปี6แล้วใช่ไหมก็ใกล้จะจบแล้วสิ
ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วขอค่ะพี่สิงโตด้วย
นี่ไง จัดไปสำหรับคนที่ขอข่าวสิงโตนะจ๊ะ ภาพข่าวนี้ได้หลายคนเลยเชียว
เมาเนาะแต่ขาดพี่ต้นไงต้นเดอะสตาร์
พี่ต้นเหรอ ต้นเดอะสตาร์เอ๊ะพี่ต้นไม่ยอมมาร้องเพลงงานนี้ไม่รู้จะได้ครบเลยสำหรับคนที่ถามถึง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่ก็ได้ไปเยอะแล้ว ก็มีแฟนคลับมาตามกันไปเพราะว่าย่านนั้นก็ได้ใจกันอยู่นะ
ใช้ได้อยู่นะคะ
น้องสิงโตนี่ก็เตรียมตัวเข้าเรียนแล้วเนาะ
นี่
สวยงามสวยงามแล้วก็สนุกสนานกันไปทั่วบางกะปิเลยทีเดียว
นะจ๊ะ นะคะ